วันที่ 2 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันตระหนักรู้โรคออทิสติกโลก เพื่อสนับสนุนให้สังคมเกิดความเข้าใจและการยอมรับของผู้คนที่เป็นออทิสติก ซึ่งเราสามารถที่จะส่งเสริมให้ผู้ป่วยออทิสติกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นๆได้
อยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงบทบาทค่ะของมูลนิธิออทิสติกไทยในวันนี้ค่ะ
ครับมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับก็เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ ในการที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้กับเด็กออทิสติกแล้วก็ครอบครัวในประเทศไทยเพราะฉะนั้นงานของมูลนิธิเนี่ยจะเน้นเรื่องการพัฒนานวัตกรรมเช่นการจัดให้ความรู้พ่อแม่นะครับแบบเข้มข้นเราจะมีความร่วมมือกับทางกรมสุขภาพจิตทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชนพิการเราก็ทำเป็นคอร์ส
ค่ะ
intensive นะเพราะว่าการช่วยเด็กออทิสติกเนี่ยถ้าได้โปรแกรมที่เหมาะสมถูกต้องแล้วพ่อแม่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเนี่ยลูกเขาจะเปลี่ยนจากเดิมไป ดีขึ้นมากมายหลายคนหายจากภาวะออทิสติกอันนี้ก็คือการพัฒนาชุดความรู้อันที่สองเนี่ยเรามาทำเรื่องเตรียมเรื่องของการศึกษานะครับการศึกษาเนี่ยเรามีการจัดกศน.ร่วมกับสำนักงานกศน.ของกระทรวงเด็กก็ได้เรียนปีหนึ่งเฉพาะที่มูลนิธิเองเนี่ยก็เกือบ100 คนนะที่สามารถเรียนการศึกษานอกระบบแล้วก็สอบเทียบโอนเทียบวุฒินะจนจบม.6 ได้แล้วหลายคนก็ยังไปต่อมหาวิทยาลัยได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เราทำงานร่วมกันอันที่3เนี่ยเราเน้นเรื่องการเตรียมความพร้อมเพื่อไปสู่การทำงานซึ่งอันนี้เป็นความท้าทายนะครับที่ผ่านมาเรามีศูนย์ฝึกอบรม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อการทำงานซึ่งก็จะมีกลุ่มภาคธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาต่อยอดเรื่องการอบรมให้แล้วก็จ้างงานให้เด็กเลยเพราะนั้นเด็กหลายคนก็สามารถไปทำงานกับบริษัทได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นตัวมูลนิธิก็เลยพยายามค้นหา นะครับแล้วก็สร้างศักยภาพที่เป็นจุดเด่นของเด็กออทิสติกแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันเนี่ยมาต่อยอดไปสู่การมีงานทำและการสร้างอาชีพนี่คือภารกิจของมูลนิธิใหญ่ๆเลยที่ทำ
ดังนั้นเนี่ยพอเราเป็นมูลนิธิเราได้ภาคเอกชนมาช่วยเราด้วย
ใช่ครับ
แล้วคือการสร้างงานสร้างอาชีพคุณผู้ชมคือเป็นอยากจะบอกว่าเราได้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆนะโดยเฉพาะงานศิลปะตรงนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์อย่างที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นตอนนี้จะเห็นเยอะมากขึ้นที่เป็นสาธารณะ
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราไปซื้อหนึ่งชิ้นงานแล้วน้องจะได้บอกอ๋อมันเป็นการบริจาคมาแต่กลับกลายตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์สามารถสร้างรายได้กับน้องในระยะยาวด้วยตรงนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเดิมพอเราเป็นมูลนิธิเนี่ยเราก็เป็นโครงการ
ค่ะ
นะฮะ ก็จะมีคนเข้ามา คล้ายๆบริจาคก็ซื้อนะเพราะอยากช่วย
ค่ะ
นะแต่วันหนึ่งเนี่ยมันมีกลไกทางกฎหมายที่เรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคม เราก็สนใจเรื่องนี้เราก็เลยตัดสินใจทำบริษัทออทิสติกไทยวิสาหกิจเพื่อสังคมภายใต้ของมูลนิธิแล้วมูลนิธิก็เข้ามาช่วยจัดการแล้วก็สร้างระบบซึ่งวันนี้ที่เป็นไฮไลท์มากก็คือ
ค่ะ
Art Story by Autistic Thai ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รับรู้แล้วแล้วก็นอกจากเอาผลงาน ของน้องๆซึ่งจริงๆเนี่ยเราพัฒนามาจากงานที่เรียกว่าศิลปะบำบัด แล้วสมัยก่อนพอเราสอนศิลปะเนี่ยเราก็ทิ้งผลงานเด็กไป
ค่ะ
นะครับไม่ได้เอามาต่อยอดนอกจากมาชื่นชมกันแล้วก็เก็บเข้าแฟ้มไว้เราก็เลยเอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีหมวกกระเป๋าเสื้อที่ได้เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือเฟสที่1พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราพบว่าน้องเหล่านี้มีความสามารถล้นเหลือมากนะครับนอกจากวาดภาพที่เป็นศิลปะเนี่ยบางคนสามารถ create เป็นคล้ายๆเป็น character ได้นะครับบางคนไปถึงขั้นทำ NFT ปีนี้เราจะเปิดแพลตฟอร์มที่เรียกว่า NFT ของเด็กออทิสติก
ค่ะและที่สำคัญนะในวันที่2เมษายนนะวันออทิสติกโลกด้วยที่นี่ก็จะจัดงานมีความพิเศษอะไรไงบ้างอาจารย์นะ
ปีนี้จัดจากที่มูลนิธิเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่อง
ค่ะ
การพัฒนา center ในชุมชนในนิทรรศการความรู้เนี่ยก็จะมีความรู้ใหม่ๆเช่นทางโรงพยาบาลยุวศาสตร์วันเทวปถัมภ์ก็จะมาจัดสาธิตห้อง Snoezelen
ค่ะ
เคลื่อนที่ให้แล้วก็เป็นห้องที่ฝึกเรื่องของประสาทสัมผัสของเด็กออทิสติกแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณหมอบอกว่าพ่อแม่เอาไปปรับใช้ทำที่บ้านได้ด้วยไม่ต้องไปเข้ารับบริการตลอดแต่สามารถเอาไปต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็จะมีเรื่องของการสาธิตเรื่องของผลิตภัณฑ์ออทิสติกในชุมชนจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยจะมาหมดแล้วก็จะมีบูธ Digital World ก็คือโลกของดิจิตอลที่เด็กออทิสติกจะมาสาธิตเรื่องการทำศิลปะเป็นระบบ
ค่ะ
art ดิจิตอลเป็น NFT เลยครับแล้วก็จะมีสัมมนาวิชาการว่าการช่วยเหลือเด็กออทิสติกในประเทศไทยและในอาเซียนเนี่ยเขาไปกันที่ไหนและแล้วเราจะเดินไปพร้อมๆกันได้ยังไง
ดังนั้นเชิญชวนนะคะในวันที่2เมษายนนี้นะคะที่มูลนิธิออทิสติกไทยค่ะ คุณหมอคะเราสามารถที่จะทราบได้อย่างไรว่าบุคคลนี้เป็นออทิสติกเพราะว่าหลายคนตอนนี้เป็นหนึ่งปัญหาในสังคมนะที่ไม่ทราบว่าใครเป็นใครอย่าง
ครับผมก็ออทิสติกเองจริงๆเป็นปัญหาที่ค่อนข้างสังเกตยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าโดยหลักโดยทั่วไปนะครับออทิสติกก็คือปัญหาพัฒนาการรูปแบบหนึ่งเนาะซึ่งมันจะมีลักษณะเฉพาะของมันเองเนาะโดยที่จะมีอาการหลักๆอยู่2เรื่องนะครับคือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่มีความบกพร่องในด้านทักษะสังคมและก็การสื่อความหมายกับอีกด้านหนึ่งก็คือมีพฤติกรรมความสนใจที่ค่อนข้างทำซ้ำๆจำกัดอยู่เฉพาะเรื่องไม่เคยยืดหยุ่นนะครับ โดยในเรื่องของความบกพร่องในด้านสังคมและการสื่อความหมายเนี่ยเด็กก็จะออกมาในรูปแบบของลักษณะเหมือนเด็กที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างมาก
ค่ะ
ไม่เคยสนใจเด็กคนอื่นเวลาใครเรียกก็ไม่เคยสนใจตอบสนองนะครับหรือว่าถ้าเข้าไปเล่นก็จะเล่นไม่ค่อยถูกวิธีโดยเฉพาะกับเด็กวัยเดียวกันนี้อาจจะไปเล่นไม่ถูกกติกาไม่ถูกวิธีก็ทำให้เพื่อนไม่อยากเล่นด้วยนะครับนะแล้วก็เวลาเขาพูดคุยกับเราบางทีก็เหมือนเขาก็จะพูดแต่เรื่องที่เขาสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะเหมือนเวลาเราคุยกับเขาก็เหมือนเขาคุยอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะเป็นการคุยกัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมเบื้องต้นนะคุณหมอที่แบบเราจะสังเกตได้แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเรารู้
ใช่
เราควรจะรักษาตรงนี้รักษาได้แล้วก็ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันได้ยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับคือบางทีเราพอเริ่มสงสัยแล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าสงสัยแล้วใช่ไม่ใช่จะทำยังไงแล้วก็การดูแลตั้งแต่แรกจะช่วยให้เด็กดีขึ้นได้นะครับโดยยิ่งอายุยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ
ค่ะ
ก็คือขั้นแรกก็คือไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้แล้วก็ถ้าเขาไม่มีแพทย์เฉพาะทางเขาก็จะส่งต่อในที่ที่สามารถตรวจประเมินได้นะครับแล้ว ถ้าพอยืนยันว่าเด็กเป็นนะครับก็จะเข้าสู่การดูแลที่เหมาะสมสำหรับเด็กแต่ละคนนะครับซึ่งถ้าเด็กได้รับการฝึกฝนได้รับการแก้ไขที่เหมาะสม ปัญหาพวกนี้มันก็จะค่อยๆน้อยลงแล้วก็ลดลงนะครับอะไรก็คือความเข้าใจ ในเรื่องของเด็กกลุ่มนี้นะครับซึ่งพอเขาแก้ไขได้เต็มที่เต็มความพร้อมเต็มที่เขาก็อยู่กับคนอื่นได้นะครับ
นี่คือสิ่งสำคัญนะคะว่าถ้าได้รับการแก้ไขได้รับการดูแลก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเหมือนคนทั่วๆไปได้เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของทรูเองก็ให้ความสำคัญและก็ส่งเสริมเด็กออทิสติกมาอย่างต่อเนื่องมีอะไรไงบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับกลุ่มทรูเองก็มาทำงานร่วมกับทางมูลที่กว่า 20 ปีนะครับในการที่ช่วยเขาแรกๆที่กลุ่มทรูเข้ามาก็คือช่วยกันทางด้านการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมอะไรต่างๆของมูลนิธิแต่ภายหลังก็มีเริ่มมีกิจกรรมเริ่มมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับตอนนั้นที่ทางกลุ่มทูเข้ามาก็มีเรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันกับน้องๆกลุ่มออทิสติกในการพัฒนาเขา
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นมีทั้งหมด4แอปนะครับ พวก Daily Task Communication แล้วก็ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมือมัดเล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มี4แอปในการที่จะช่วยเขานะครับก็ตอนนั้น เกือบ10 ปีแล้วครับที่พัฒนาแอปขึ้นมาแล้วน้องๆเนี่ยก็มีผลสัมฤทธิ์จากการใช้แอปพลิเคชัน
ค่ะ
ทางกลุ่มทูเองเนี่ยนอกจากเรื่องแอปเนี่ยเราก็มีทำเรื่องการสื่อสารแปลพันให้เห็นถึงศักยภาพของน้องๆออทิสติกว่าเป็นกลุ่มน้องๆที่ได้สามารถพัฒนาสามารถที่จะ
ค่ะ
เข้าสู่สังคมได้นะครับที่เราทำให้สังคมเปิดใจยอมรับน้องๆออทิสติกด้วยนะครับ
อืม ที่สำคัญปีนี้ค่ะ 2566 เราก็ยังคงมีโครงการในการพัฒนากับเด็กออทิสติกต่อเนื่องด้วยยังไงบ้าง
ครับผมปี 2566 นี้ทางกลุ่มทูกับมูลที่เนี่ยก็จะจัดทำศูนย์เรียนรู้ดิจิทัลเพื่อบุคคลออทิสติกและครอบครัวขึ้นโดยเราตั้งใจที่จะนำร่องมี 20 จังหวัดทั่วประเทศเพราะว่าน้องๆในต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีการเข้าถึงความรู้การแหล่งเรียนรู้เนี่ยได้น้อยนะครับเราก็กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศนะครับซึ่งเนี่ยก็จะประกอบด้วยแท็บเล็ตซึ่งในแท็บเล็ตก็จะประกอบด้วยไอแอปพลิเคชันของ True อะไรต่างๆด้วยนะเป็นหลักสูตรที่จะให้น้องๆได้รับการพัฒนาครับผม
ค่ะ จากนั้นเนี่ยใครที่สนใจคะจะต้องติดต่อหรือว่าอะไรยังไงไหมคะถ้าคนสนใจเรื่องศูนย์เนี่ยค่ะ
ครับผมก็ตรงนี้ก็ศูนย์นี้จะอยู่ที่ 20 จังหวัด นำร่องนะครับแล้วถ้าบุคคลออทิสติกหรือน้องๆเนี่ยสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางมูลที่ออทิสติกได้
ทำไมกลุ่มครูถึงให้ความสำคัญของเด็กออทิสติก
ครับผมสำหรับกลุ่มคนพิการเนี่ยกลุ่มออทิสติกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่สังคมอาจจะให้ความสนใจน้อยนะครับเมื่อก่อนที่ทางทูเข้ามามีว่ามองจุดนี้ว่า ทูเขาเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยกลุ่มนี้นะครับทางด้านเพื่อสร้างความสื่อสารในสังคมด้วยให้เกิดว่าน้องๆกลุ่มนี้มีศักยภาพในที่จะได้รับการพัฒนาเพื่อให้อยู่ร่วมในสังคมที่ดีขึ้นเตียนนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ